ขั้นตอนการติดตั้ง Driver Epson L3250 แบบ Wi-Fi ครับ ไปที่ www.epson.sn เพื่อทำการ Download Driver ครับ พิมพ์ชื่อรุ่นของเครื่องพิมพ์ที่ต้องการในช่องค้นหาครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสาธิตรุ่น L3250 เมื่อเจอ Product ที่ต้องการแล้วนะครับ ให้ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างกด Setup ครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กด Skip ครับ จากนั้นทำการ Download Driver ของสินค้ารุ่น L3250 เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยครับ เริ่มต้นขั้นตอนการติดตั้ง Driver นะครับ ไปที่ Driver ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนำ Driver มาไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปครับผม ดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเพื่อทำการติดตั้ง Driver Epson ครับ เมื่อปรากฏหน้าต่าง Install Navi แล้วนะครับ ให้ทำการกด Accept หรือว่ายอมรับเงื่อนไขครับ คลิก Yes ครับ จากนั้นรอสักครู่ครับ กด Next ต่อเลยครับ ยืนยันการติดตั้งน้ำหมึกเรียบร้อยแล้วครับ กด Next รอสักครู่ครับ ขั้นตอนนี้คอมพิวเตอร์จะทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เพิ่มเติมครับ เครื่องกำลังเริ่มขั้นตอนการลง Driver แล้วครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์เราและความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยครับ รอสักครู่ครับ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แล้วนะครับ ให้ทำการกด Yes ได้เลยครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้ทำการเลือก SSID หรือว่า Internet Router ที่เราต้องการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ L3250 ได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็ให้ทำการพิมพ์ Password ของเราเตอร์ลงไปในที่หน้าต่าง Driver ได้เลยครับ จากนั้นกด Next ได้เลยครับ รอสักครู่ครับ เมื่อถึงหน้าต่างนี้นะครับ ให้เลือก IP address แบบ Automatic ครับ จากนั้นกด Next ได้เลยครับ รอสักครู่ครับ เมื่อถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นหน้าต่างการติดตั้งซอฟต์แวร์เสริมนะครับ ตรงนี้แนะนำให้ติดตั้งตัว Epson Scan Smart กับ Epson Photo Plus ครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่น่าใช้มากๆเลย หากใครไม่ต้องการนะครับ ให้ทำการติ๊กเครื่องหมายถูกออกให้หมด แล้วคลิก Next ได้เลยครับ รอสักครู่ครับ เสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้ง Driver L3250 แล้วนะครับ สามารถกด Print Test Page เพื่อทดสอบการพิมพ์งานของเครื่องพิมพ์ได้เลยครับ เมื่อกดเสร็จแล้วก็ให้ทำการกด Next ต่อไปได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะมีแบบสอบถามให้เราทำนะครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่อยากทำแบบสอบถามตัวนี้สามารถคลิก Ask Me Later ได้เลยครับ จากนั้นกด Exit ครับ รอสักครู่ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการดาวน์โหลดไดรเวอร์และติดตั้งแล้วนะครับ หากใครต้องทำการลงทะเบียนเครื่องพิมพ์นะครับ สามารถกดปุ่ม Register ได้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครต้องการเสร็จสิ้นขั้นตอนก็กด Skip แล้วก็กด Finish ได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการติดตั้งไดรเวอร์และดาวน์โหลดไดรเวอร์ Epson L3250 แสนจะง่ายดายครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ